Toyota Revo D Z Edition นะเพื่อให้เราเนี่ยมาขับเขาเรียกอะไร
รีโวอ่า
แข่งสลาลอม
เออ
แข่งชิงเงิน หนึ่งแสนบาทครับเพื่อนๆ ขับให้ได้เวลาที่ดีที่สุดด้วยนะครับ คือวันนี้เอา ห้าพัน ก่อน คนชนะจะได้ ห้าพัน ผมหลอกครูก๊อฟเขามาเพื่อนๆ ไม่ได้บอกเขาว่าผมอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คริสแล้วก็ก๊อฟพวกเราไปเจอนี่มานะครับ ใน อี พี นี้ไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ
อา
โอ่้ยเป็น อี พี พิเศษ
อี พี นี้พิเศษและแปลกที่สุดตั้งแต่ที่พวกเราเคยทำมาเลย
แต่มันก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นอี
อ่า
พี นี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะพาครูก๊อฟมารักษาโรคแพนิค โรคแพนิคของการขับรถคนอื่นไม่ได้ครับ
เออ
คือครูก๊อฟนะครับเพื่อนๆเขาไม่สามารถขับรถคนอื่นได้ ขับรถได้เฉพาะรถตัวเองเท่านั้นนะ คือถ้าขับรถคนอื่นเนี่ยจะกลายเป็นแบบเหมือนเด็กแบบเบาะงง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 งแบบว่า
เหมือนคนเหมือนคนขับรถไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่สามารถทำได้และตอนนี้เราอยู่กันที่
อ่า โตโยต้าอะไรบางนาตราดนะ
โตโยต้าฉลอง หกสิบ ปีนะครับเพื่อนๆเขาก็เลยนะครับทำรถ generation ใหม่ขึ้นมานะครับเป็นรุ่นฉลอง หกสิบ ปี แล้วก็มี Toyota Revo D Z Edition นะเพื่อให้เราเนี่ยมาขับเขาเรียกอะไรแข่งสลาลอม
รีโวอ่า เออ
แข่งชิงเงิน หนึ่งแสนบาทครับเพื่อนๆ
พี่คิดก็เลยให้ก๊อฟมาเป็นตัวแทนลงแข่งเพื่อนๆ
ขอร้องนะครับ อีกขอร้องเลยนะครับ ถ้าได้มานะผมจะเอาไปดาวน์รถรีโว
อ่า เพื่อนๆมารอดูกันว่าวันนี้ก๊อฟจะขับแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะ
เอาไปดูกันนะวันนี้จะเป็นยังไง
งานนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครเข้ามาขับ Toyota Hilux Revo D ท้าสถิติจ้าวสลาลอมแบบพวกเราได้นะครับด้วยการสมัครผ่านไลน์ แอท revo slalom นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายที่เราแปะไว้ให้ก็ได้นะครับงานนี้สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพื่อนๆใช้แค่ใบขับขี่ใบเดียวเท่านั้นเองซึ่งงาน Hilux Revo D ท้าสถิติจ้าวสลาลอมนี้นะครับจะแข่งกันในทุกวันเสาร์ของทุกสัปดาห์นะครับแข่งกันไปจนถึงเสาร์ที่สิบเจ็ดธันวาคมเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็รีบสมัครเข้ามาแข่งกันได้นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะ คือวันนี้ผมหลอกครูก๊อฟเขามาเพื่อนๆ ไม่ได้บอกเขาว่าผมแข่งด้วย คือไปหลอกเขาว่าเนี่ยผมแข่งด้วยนะ แล้วเดี๋ยวนั่งรถข้างๆด้วยกัน แล้วก็นั่งติดกัน เดี๋ยวปลอบใจอะไรแบบนี้ เขาไม่รู้เขาต้องไปนั่งรถอยู่คนเดียวแล้วแข่งคนเดียว อ่ะไม่รู้เลย เดี๋ยวจะต้องไปบอกนางแล้วต้องไปเฉลยแล้วว่าเดี๋ยวเขาต้องเข้าไปเขาเรียกอะไรบอกกติกาอบรมแล้ว เดี๋ยวนางก็รู้ แต่นางรู้ตอนนั้นเดี๋ยวนางจะโวยวาย ต้องไปบอกเลย ตั้งแต่ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปดูอาการกันว่าเมื่อรู้ว่าต้องขับคนเดียวแล้วเป็นยังไง อ่า <laughs> มีเรื่องจะบอก เขาไม่ได้ขับกับที่รักนะวันนี้ เขาไม่ให้นั่งข้างๆ คือคนนั่งคนขับคนแข่งต้องเข้าไปในในในรถคนเดียว เขาต้องอยู่ข้างนอก
ไม่รักอันนี้เราหลอกที่เราหลอกที่เรา
ไม่ เขาไม่ได้หลอก ตอนนั้นเขาเห็นแบบคนอื่นเข้าได้จริงๆ เขาเห็นคนอื่นเขาเข้าไปถือกล้องถ่ายได้ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ให้
ไม่เครียดเลยเครียดหนักกว่าเดิมอีก
ไม่ต้องลอง <laughs> ต้องทำได้นะครับ สู้ๆนะครับ เงินแสนหนึ่ง สู้ๆเพื่อเขา <laughs> สู้ๆมาแล้ว
หลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็รอการอบรมฟังกติกานะครับเพื่อนๆก็สามารถพักเบรกได้ตามอัธยาศัยเขาก็จะมีเกมไว้ให้เพื่อนๆเล่นนะแล้วก็มีของว่างอร่อยๆเอาไว้ให้ทานด้วยพอได้เวลานะครับเราก็เข้าไปฟังอบรมนะครับฟังกติกาการแข่งขันกันนะซึ่งกติกานะครับก็จะง่ายมากๆนะครับเราจะได้ขับ Hilux Revo D Z Edition ช่วงล่างใหม่ GR-Sport กันคนละสองรอบนะครับรอบแรกเนี่ยจะเป็นการทำความรู้จักรถเท่านั้นนะครับไม่นับเวลาส่วนรอบที่สองเนี่ยจะเป็นการนับเวลาจริงนะครับซึ่งกติกาในสนามนะครับถ้าเพื่อนๆขับรถชนไพลอนหรือว่ากรวยที่วางเอาไว้จนขยับเนี่ยก็จะบวกเข้าไปอีกสองวินาทีต่อหนึ่งไพลอนนะครับแต่ถ้าขับรถชนไพลอนหน้าจุดเส้นชัยนะครับเพื่อนๆจะโดนบวกห้าวินาทีต่อหนึ่งไพลอนครับโดยผู้ที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทและได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายเพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับถึงแม้เราจะไม่ชนะนะครับเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนๆทำเวลาได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ทางโตโยต้าเขากำหนดไว้ที่ สี่สิบจุดเจ็ดหกเก้า วินาทีนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับรางวัลนะครับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า แปดร้อย บาทไปทันทีครับและและและนะครับเพื่อนๆยังสามารถเลือก Lucky Number เป็นของตัวเองได้อีกนะครับเป็นเลขสองหลักได้อีกคนละหนึ่งเบอร์นะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยขับเข้าเส้นชัยและเลขวินาทีสุดท้ายเนี่ยไปตรงกับ Lucky Number ที่เพื่อนๆเลือกไว้ก็จะได้รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า แปดร้อย บาทไปอีกหนึ่งใบนะครับและต่อให้เพื่อนๆทำเวลาไม่ได้เลข Lucky ก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเพื่อนๆจะได้คะแนนจาก The One Point จาก Toyota Arise X สองพัน คะแนนเป็นรางวัลไปติดไม้ติดมือ มาถึงนะครับเพื่อนๆมาดูรถนะที่วันนี้นะครูกอล์ฟเขาจะใช้ขับแข่งนะเอ
อ้าย้ตื่นเต้นมากเพื่อนๆตอนนี้เข้าสู่โหมดเครียดอีกแล้ว
ย <laughs> ตอนนี้นะเราอยู่กับเจ้า Toyota Revo D Z Edition นะครับเพื่อนๆนี
จะบอกว่าเจ้าคันนี้นี่คือรถในฝันของพี่คริสนะ
่
วันนี้เราก็เลยพาเขามาดูเนี่ยว่ารถตัวจริงเขาเป็นยังไงเป็นไง
ดูเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวดูเดี๋ยวยิ้มเนี่ยอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่ารถที่เราจะใช้ขับวันนี้เจ้า
รอเลย อ่ะ
Revo D Z Edition เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ Hilux Revo D Z Edition ใหม่กระบะตัวเตี้ยจากค่าย Toyota ที่เขาผลิตขึ้นมาใหม่นะครับให้ feeling ของการขับขี่เนี่ยให้เราเนี่ยเหมือนขับรถเก๋งขับรถสปอร์ตยังไงอย่างนั้น ไฟหน้านะครับมาแบบ bi-beam แอล อี ดี สวยงามเอามากๆเลยล้อก็ให้มาใหม่นะครับเป็นล้อแบบอลลอยสิบเจ็ด นิ้วดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวทุกมุมมองและที่สุดของเจ้าคันนี้นะครับก็ต้องนี่เลยนะครับเพื่อนๆช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่นะครับมาแบบ GR-Sport Suspension แถมปรับลดความสูงลงนะครับ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรหนึบแน่นนิ่งเกาะถนนขับสนุกควบคุมง่ายนะครับนุ่มสบายเหมือนขับรถยนต์นั่งเครื่องเสียงตัวนี้นะครับให้มาแบบรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับรองรับทุกความบันเทิงที่พูดมาเนี่ยผมไม่ได้ขับเลย
คืออย่างนี้เพื่อนๆพี่คิดอ่ะเขาอยากให้
โอ้
ถ้าเราจะซื้อรถอ่ะรถนั้นอ่ะต้องแบบเขาขับได้ด้วยแล้วก๊อฟขับได้ด้วยเขาก็เลยให้ก๊อฟลงทะเบียนมาขับคนเดียว
อืม
<laughs> อยากได้
เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ยกคันนี้กลับไปไม่ได
อยาก้ ได้ครับอยากได
เนี่ยดูอาการเขาดิเพื่อนๆอ้ยากได้ขนาดไหน เขาศึกษาคันนี้มาเยอะมาก
ไปดูไปดูข้างในกันก่อนไปดูข้างในกันต่อนะไปดูข้างใน
อ่ะเอออยากนั่งอยากดูข้างในอ่ะ ลองสตาร์ทกันดูดีกว่า เอ้ย
อ่า
เอ้ย นี่อ๋อ มันมีนี่ไงต่อบลูทูธ ยู เอส บี หุยมี iPod ด้วยอ่ะ Apple CarPlay อ๋อ ครบเลยนี่
อ่า Android Auto เนี่ยเห็นไหมครับอืม
แล้วเรา ก็ อ่ะ รับโทรศัพท์จากตัวพวงมาลัยได้เลย
แล้วจะบอกว่าจะเอ๋ข้างหลังกว้างมา
เออแล้วเธอโผล่มาตอนไหนเนี่ย
ก ข้างหลังกว้างมากเพื่อนๆ
หรอนั่งสบายไหม
นั่งสบาย
หรอ เฮ้ยด
ไอ้บอกเลยีคือไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นนั่งรถกระบะจริงๆนั่งรถเก๋งอะ
เออว่ะ โอ้โห เฮ้ย
เป็นไงเข้าใจที่เขาพูดยัง
เออ
แล้วอ่ะเบาะหรือว่าพนักพิงหรือหัวอ่ะที่เราลองลองเอ็นหัวไปดิลองอ่ะนึกออกไหมนึกออกไหมนึก
เฮ้ยพนักพิงสบายนะ ใช่ เอ้ย
feel ออกไหมบอกแล้ว
เอ้ย
ทีแรกลองดูเดทแบบเบาะหรือว่าแบบพนักพิงหรือว่าพนักพิงหัวเนี่ยมันพอดีมาก
เออ ใช่ใช่ แล้วขายืดได้แบบดูดิ เขายืดขาได้สบายมากเลยอะ
เพราะฉะนั้นนะครับได้โปรดขับให้ได้เวลาที่ดีที่สุดด้วยนะครับนะครับได้โปรดนะครับหนึ่งแสนบาท
เขามีเวลานี่ไหมที่หนึ่งเดียวสิ
หนึ่ง
เขามีเวลาแบบที่หนึ่งลังท้ายไหม
คือวันนี้เอาห้าพันก่อน คนชนะจะได้ห้าพัน
<laughs> ทำเวลาดีที่สุดเหรอ
พอห้าพันน่ะแล้วเขาเขาจะเข้ารอบไง
อ่ะ
ไปชิงหนึ่งแสนปกติครับเพื่อนๆขับรถเร็วกว่าผมนะเอาสิ
ใช่ปกติก็ขับรถเร็วมาก
นี่ขับรถเร็ว ขับรถเร็วมากเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ว่าเป็นยังไง
<laughs>
โอ้โห
ใกล้จะถึงเวลาแล้วเพื่อนๆ มือเย็นมือสั่นหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไปฟังกติกามาแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม
รู้มากขึ้นแต่ก็ยังเครียดอยู่ แต่ว่าเบาใจขึ้นตรงที่มันได้เห็นเส้นทางบ้าง แล้วก็มีรอบให้ได้ลองก่อนหนึ่งรอบ ก็ก็พอเบาใจเป็นนิดนึง
อ่าอืม ก็คือเขาให้ขับสองรอบถูกไหม
ใช่ รอบแรกเป็นการดูเส้นทาง ไม่ต้องทำความเร็ว รอบสองคือเอาจริง
ตั้งใจแบบเอาแบบปลอดภัยหรือเอาแบบว่าเอาสถิติ
เอาปลอดภัย
โธ่เอ้ย
<laughs> เราได้คิวที่ห้า เราก็จะได้ดูคนอื่นไปก่อนสี่คิว ดีนะไม่ใช่คิวแรก
แล้วมีผู้หญิงผู้หญิงก่อนคนหนึ่งด้วย
<laughs> มีผู้หญิงก่อนเราคนหนึ่งด้วย นี่ถ้าได้คิวแรกนี่กรี๊ดเลยนะ
<laughs>
คุณมณีรัตน์อิทธินิพัฒน์ครับ
คุณก๊อฟครับผมนะฮะ
lucky number ของเขาก็คือสามหนึ่ง
ช่องยูทูบเบอร์ไปเจอนี่มาครับไปเจออะไรไม่รู้ฮะแต่วันนี้มาเจอรีโวครับ
นะครับ
ครั้งแรกไหนบอกขับครั้งแรกครับผมกระโดดเลยทีเดียวฮะโอ้โหขับรถเร็วแน่นอนคนนี้
ครับ ครับ อันนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวนี้อยากเราอยากได้ยินเสียงเอียดเอียดนะ อยากเห็นผู้หญิงขับแบบดุดันสักนิดหนึ่ง
ไม่เอาแล้วครับ ออกตัวไปแล้วครับ lucky number หมายเลข สามสิบเอ็ด ซะด้วย ตอนนี้ออกมาเจอ chicane แรกครับนะฮะพี่แบงก์ก็เป็นยังไงฮะ
ไปแบบสบายๆครับแหมรถมันคุมง่ายครับรถมันเลี้ยวง่ายวงเลี้ยวไม่กว้างครับ
ว้าว
ที่สำคัญคือแหมมองมุมไหนก็หล่อนะรีโวนี่ครับ
เออนะฮะดู
ขับเป็นรถหรูได้นะครับ
ใช่ครับ แต่นี่ดูขับเป็นรถใช้งานปกติฮะ
ใช่ครับคือด้วยตัวเครื่องยนต์ที่แรงนะครับช่วงล่างที่นุ่มให้ความสบายคือช่วงล่างตัวนี้ต้องบอกว่ามีการปรับมานะนะครับเป็น
ครับ
GR-Sport Suspension นะครับเกาะถนนมากกว่าเดิมลดความสูงลง
อ่า
ยี่สิบสาม มิลทำให้รถเนี่ยมันโยนตัวน้อยลงครับ
ครับผม
นะครับยางเปลี่ยนใหม่ด้วย
ล้อนี่ขนาด
ยางนี่ สิบ สิบเจ็ด
ล้อขนาด สิบเจ็ดนิ้วอ่า
ใช่ครับนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ด้วยเป็นยางกึ่งสปอร์ตครับนะครับฉะนั้นมันได้ทั้งความนุ่มความเกาะถนนครับมาเตรียมตัวเข้าเส้นครับสำหรับคุณมณีรัตน์ครับเข้าเส้นไปที่เลขสวยไหมหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีหนึ่งวิจุดสี่หนึ่งห้าครับ
นี่ได้ใบประกาศมาแล้วเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมาลองกิจกรรมนี้นะ ก็ว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก
อืม
ใครมีแผนซื้อรถเนาะใครอยากอยากเปลี่ยนจากรถเก๋งเป็นรถกระบะ
อ่ะ อ่า
เอ้ยมาลองมันดี คือบอกเลยว่าคันนี้นะ ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับดี สบายมาก
หรือคนที่เขาแบบเรียกว่าอะไรอ่ะอยากลองฝีมือตัวเองท้าเขาเรียกอะไรวัดฝีมือก็ได้นะเพื่อนๆ
เอ้ย อ่า อยากทำสถิติให้ตัวเองอะไรอย่างน่
ใช อันไหี้นบอกเขาไปซิว่ามันแบบว่ายากขนาดนั้นไหมไม่นะ
ไม่เลยไม่เลย
อ่ะ
ถ้าก๊อฟขับได้ทุกคนขับได้จริงๆอ่ะจริงเลย
อ่ะดีเลย
อันนี้ confirm
ก็สำหรับเพื่อนๆเนาะมาไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ
ใช่ ฟรีฟรีมีแค่ใบขับขี่ใบเดียวเท่านั้น
อ่าวิธีการสมัครบอกไปแล้วเนาะในตอนต้นของคลิปนะครับเนาะไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่าใช่ นอกจากได้ใบประกาศแล้วเพื่อนๆก๊อฟยังได้ point ใน The One ด้วย
เออ อ่าใช่ใช่
ได้มาสองพัน point
สองพัน point
เอาไปช้อปปิ้ง
เออ
คุ้มจะตายมีแต่ได้กับได้ทำไมจะไม่มาล่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับกับกิจกรรมท้าสถิติจ้าวสลาลอมวันนี้นะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเชิญชวนนะเชิญชวนนะ
ดีมากดีมาก ถ้าในสัปดาห์ต่อไปเพื่อนๆเห็นพวกเรามาอีกไม่ต้องตกใจพี่คิด <laughs> ก๊อฟอยากมาอีก
นี่อยากมาเธอจะงานที่อยากมาอีก
พี่คิดก็อยากมาลองอ่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
อ่าสำหรับวันนี้นะครับพวกเราไปเจอกันมาลาไปก่อนนะฮะ
บ๊ายบายฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะ ใครสนใจสมัครได้เล
บ๊ายบา
ย
ย